ไปครับ การ์ดของเราให้รักการ์ด เดี๋ยวเขาถ่ายให้
ว้าว
โอเคครับ
มาแล้ว
เอ๊ะ
อ๋อโอเคอันนี้โน
โอเค ประกัน
เป็นห้องพัดลมที่ไม่ต้องใช้แอร์แล้วก็ไม่ต้องใช้พัดลมเลย
ใช่มีตู้ให้นะ มีอันนี้แล้วก็มีเก้าอี้อยู่2ตัว อันนี้คือ double bed นะครับ double bed อันนี้น่าจะเป็นฮีเตอร์ใช่ไหมน่าเป็นฮีเตอร์ในห้องน้ำหน่อยสิเดี๋ยวห้องน้ำหน่อย
เป็นฮีเตอร์มาดูห้องน้ำอุ้ยเปิดไปนี่ห้องน้ำก็กว้างๆเลย
โอเคห้องน้ำโรงแรมนี้มีที่เป่าผมนะครับ ก็มีที่ฉีดตูดด้วยนะ โอเค
ก็มาดูวิวมาดูวิวหน่อย
อาบน้ำเตรียมไปนะเดี๋ยวจะ
ดูวิว
ดูวิวนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำธุระนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปดินเนอร์แล้วนะเฮ้ยประตูน่ารักจัง
ว้า ว
ประตูสวยจัง
เห็นไหมเห็นวิวไหม
เห็นวิวไหม
ว้าวเราก็อยู่ในตึกอาคารที่สถาปนิกก็ออกแบบ <laughs> เดียวกับ
เดียวกันหมดเลยนะ
หลายๆที่ใช่
อ๋อมันเปิดได้นี่เปิดได้ไหมเปิดได้โอเคมีรูปบ้านนะครับถือว่าโอเคครับผมใครมาโรงแรมนี้ก็
กว้าง
ถือว่าใช้ได้คือมันมี3ดาวแบบ3ดาวแบบธรรมดากับ3ดาวแบบพรีเมียมคือเขาไม่ได้เรียกว่า4ดาว
ๆนี่อุ่นคุณอุ่น
เขาเรียกว่า 3ดาวนะครับ3ดาวแบบพรีเมียมนะที่เนี้ยคือได้3ดาวแบบพรีเมียมเลย
นี่อุ่นอุ่นมาก
นะ อันนี้คือฮีเตอร์โอเค
ฮีเตอร์คือแบบยิงใกล้ๆนี่อุ่นมากเหมือนผิงไฟอ่ะถ้าเป็นบ้านเราเหนือเนาะคนเหนือก็จะอุ่นผิงไฟ
เมื่อกี้ข้างนอกหนาว เริ่มผิงไฟ เอ้ยยี่ห้อนี้ดี
เออ
มันไม่เหม็นไหม้เหมือนตอนไปเกาหลีอันนี้ดี
ประมาณนี้ค่ะโรงแรมที่พักก็โอเคสวยใช้ได้